Remember, every single day,
อย่าลืมว่าทุกๆวันเนี่ย
there are angels ministering to you.
มีทูตสวรรค์ที่คอยปฏิบัติรับใช้คุณอยู่
Speak the word of God.
พูดถ้อยคำของพระเจ้าออกมา
Speak the promise of God.
พูดถึงคำสัญญาของพระเจ้าออก มา
Speak healing, speak protection.
พูดถึงการปกป้องของพระเจ้าการหายโรคของพระองค์
Speak the provisions of God.
พูดถึงการจัดเตรียมของพระเจ้า
You take advantage of the ministry of angels by speaking the word of God.
แล้วคุณก็จะได้ใช้ประโยชน์จากการปฏิบัติรับใช้ของทูตสวรรค์ด้วยการพูดถ้อยคำของพระเจ้าออกมา
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
We've been pastoring now for many years.
เราเองก็ได้เป็นศิษยาภิบาลมาหลายปี แล้ว
We've been teaching the Word of God through our Bible school for many years.
แล้วเราเองก็ได้สอนพระคัมภีร์ผ่านทางโรงเรียนพระคัมภีร์ของเรามาหลายปีแล้วด้วยเหมือนกัน
And really, we are seeing lives transformed.
แล้วเราเองก็ได้เห็นชีวิตของผู้คนมากมายที่เปลี่ยนแปลงไป
And we experientially know
ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้รับประสบการณ์
that God's Word is powerful to transform lives.
ที่เราได้เห็นเราได้รู้แล้วว่าพลังแห่งถ้อยคำของพระเจ้านั้นสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนได้อย่างแท้จริง
It's amazing. I wish you could hear the testimonies we hear.
เป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์จริงๆแล้วเราเองก็อยากจะให้คุณเองได้ยินคำพยานเหมือนที่เราได้ยิน
I wish you could see the transformed lives of people that we have seen.
แล้วเราเองก็หวังว่าอยากจะให้คุณได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของผู้คนที่เกิดขึ้น
Of course, there are some people who receive the Word of God and never walk in it.
แต่ว่าก็มีแหละบางคนที่ได้รับการเปิดเผยความจริงจากถ้อยคำของพระเจ้าแล้วแต่ไม่ได้ดำเนินชีวิตตามสิ่งที่เขาได้รับ เลย
Or some are slow to respond to the Word of God.
หรือว่าบางคนก็อาจจะตอบสนองกับถ้อยคำของพระเจ้าช้าหน่อย
But we're seeing many lives transformed.
แต่อย่างไรก็ตามเราได้เห็นชีวิตของผู้คนมากมายที่ได้รับการเปลี่ยนแปลง
Jesus said this,
พระเยซูเองได้บอกไว้ว่า
that different types of ground determines how they receive the seed of God's Word.
ดินประเภทต่างๆก็จะเป็นตัวกำหนดว่าเขารับเอาถ้อยคำของพระเจ้าเข้าไปอย่างไร
And some will see 34 harvests.
ดังนั้นเนี่ยท่าทีของผู้รับรับไปอย่างไรก็จะเป็นตัวกำหนดว่าบางคนได้เห็นผลผลิตเกิดขึ้น30เท่า
Some 60-fold,
บางคน30 60เท่า
some 100-fold.
บางคนก็100เท่าเลย
So we're seeing different degrees of transformed lives.
เราก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของผู้คนซึ่งแตกต่างกันในหลายๆระดับ
But the truth is this:
แต่ความเป็นจริงก็ คือ
the Word of God,
ถ้อยคำของ พระเจ้า
the truth can transform lives.
ซึ่งเป็นความจริงตรงนี้สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนได้แน่นอน
And so I want to encourage you.
ผมเองก็อยากจะหนุนใจคุณ
You know, Matter what's going on, in negative things that are going on in your life right now.
ไม่ว่าตอนนี้มันจะมีสิ่งไม่ดีอย่างไรก็ตามเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ
Expose your heart to the truth of God's word.
อยากจะให้คุณเปิดใจที่จะรับความจริงจากถ้อยคำของพระเจ้าเข้าไปเก็บสะสมเอาไว้ เยอะๆ
And you will see harvests of victory and progress in your life for sure.
แล้วคุณจะได้เห็นชัยชนะหรือความก้าวหน้าในชีวิตหรือการเกิดผลดีของถ้อยคำในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนเลย
Amen.
เอเมน
One thing about the Word of God is this.
อย่างหนึ่งเกี่ยวกับถ้อยคำของพระเจ้าเลยก็คือ
When you study the Word of God,
เมื่อคุณศึกษาถ้อยคำของพระเจ้า
you see how much God has given you.
คุณก็จะได้เห็นว่าโอ้พระเจ้าเนี่ยให้กับคุณมากขนาดไหน จริงๆ
You see how God's kingdom is backing you up.
แล้วคุณก็ได้เห็นว่าอาณาจักรของพระเจ้าเนี่ยคอยให้การสนับสนุนให้การหนุนหลังคุณตลอด เลย
So that you can truly experience the will of God in this life and in a life to come.
เพื่อคุณจะได้รับประสบการณ์กับสิ่งที่เป็นความประสงค์ของพระเจ้าทั้งชีวิตขณะที่อยู่บนโลกนี้แล้วก็รวมไปถึงชีวิตในภายภาคหน้า ด้วย
It's amazing to see how heaven is backing our lives.
มันก็เป็นอะไรที่น่ามหัศจรรย์มากที่เราได้เห็นว่าสวรรค์เองคอยให้การสนับสนุนกับเราเสมอ
And one of the privileges we have as children of God
และสิทธิพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่เรามีในฐานะลูกของพระเจ้า
is the supernatural ministry of angels.
คือการปฏิบัติรับใช้ของทูตสวรรค์
And I know, it's good to be reminded of the ministry of angels every now and then.
ก็เป็นอะไรที่ดีนะที่เราจะได้รับการย้ำเตือนเกี่ยวกับการปฏิบัติรับใช้ของทูตสวรรค์ที่มีในชีวิตของเรานานๆครั้ง
Now, there are many people who don't believe in the Word of God. They think that angels is just a fairy tale.
คนที่เขาไม่เชื่อในถ้อยคำของพระเจ้าเขาก็จะคิดว่าเรื่องของทูตสวรรค์เนี่ยมีอยู่แค่ในนิยายหรือว่าในนิทาน เท่านั้น
And the sad part is, even some Christians don't believe in the ministry of angels.
และในส่วนที่น่าเสียดายก็คือแม้แต่คริสเตียนบางคนก็ยังไม่ได้เชื่อเลยว่าพระเจ้านั้นมีทูตสวรรค์ไว้ให้กับเราที่จะคอยปฏิบัติรับใช้เรา
But my belief is this.
แต่ความเชื่อของผมเป็นแบบนี้
If the Word of God talks about them,
ถ้าถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยพูดถึงเรื่องของทูตสวรรค์
they're real.
ก็แสดงว่าทูตสวรรค์นั้นมีอยู่จริง
If the Word of God shows us the ministry of angels,
ถ้าถ้อยคำของพระเจ้าเปิดเผยให้เราเห็นว่าอันเนี้ยคือหน้าที่หรืองานของทูตสวรรค์
that I'm going to take advantage of their ministry according to the Word of God.
ผมก็จะฉวยประโยชน์จากการปฏิบัติรับใช้ของทูตสวรรค์ตามที่ถ้อยคำของพระเจ้าได้บอกไว้เลย
We should always be aware of the ministry of angels.
เราควรที่จะตระหนักถึงการปฏิบัติรับใช้ของทูตสวรรค์อยู่เสมอ
And I remember when I used to go to a lot of mission trips in very dangerous places sometimes.
ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยบางครั้งผมก็ได้ไปทำงานรับใช้ในบางสถานที่ที่มันมีความอันตรายเหมือนกัน
And the roads are dangerous.
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถนนที่ดูแล้วค่อนข้างอันตราย
And sometimes we go into persecuted nations.
หรือบางครั้งผมเองก็ต้องไปในประเทศที่ยังได้รับการข่มเหงถ้าเกิดว่ามีใครเป็นคริสเตียน
And thank God,
แต่ขอบคุณ พระเจ้า
that at that time I was taught about the ministry of angels.
ในช่วงเวลานั้นผมเองก็ได้รับการสอนเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติรับใช้ของทูตสวรรค์แล้ว
So we always declared Psalms 91,
เราก็จะประกาศถึงสดุดีบทที่ 91 อยู่ เสมอ
that angels are always guarding us.
ที่ว่าทูตสวรรค์ของพระเจ้านั้นคอยปกป้องเรา
There are lots of dangers in this world. Dangers you see, dangers you don't see.
มันก็มีสิ่งอันตรายมากมายที่อยู่ในโลกของเรา บางครั้งมันก็เป็นอันตรายที่คุณสามารถมองเห็นได้ บางครั้งอันตรายนั้นก็เป็นสิ่งที่คุณไม่รู้หรือมองไม่เห็นด้วยซ้ำ
Think about this. People die in the most strange ways.
ลองคิดดูสิว่าบางคนก็อาจจะเสียชีวิตไปด้วยวิธีที่มันแปลกประหลาดมาก
I mean, this should not lead to death, but people die in just ways that blows our mind.
คือบางครั้งสิ่งเหล่านี้มันไม่ควรที่จะทำให้เขาเนี่ยต้องสูญเสียชีวิต แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งเราก็เลยรู้สึกงงเหมือนกันว่า เอ๊ะ ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น
It's like life is so short.
เหมือนกับว่าทำไมชีวิตมันดูสั้นจังเลย อ่ะ
It's like death comes in the most unexpected ways.
ดูเหมือนความตายก็เกิดขึ้นในวิธีที่บางครั้งเราก็คาดคิดไม่ถึง
Now, even though we don't have the fear of death because Jesus conquered death,
ถึงแม้ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปกลัวตายก็ตาม เพราะพระเยซูนั้นได้มีชัยเหนือความตายแล้ว
We know that God has a purpose for our lives.
และเรารู้ว่าพระเจ้าเองมีจุดประสงค์ให้กับชีวิตของเรา
And we know that God wants us to live the fullness of our days here in the earth.
เรารู้ว่าพระเจ้าอยากจะให้เราได้ใช้ชีวิตของเราอย่างคุ้มค่าจนถึงวันสุดท้ายจริงๆ
So that we can fulfill God's purpose in this life.
เพื่อเราจะทำให้จุดประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จลงในชีวิตบนโลกนี้ของเรา
See, the reason God wants us to have long life
เหตุผลที่พระเจ้าอยากจะให้เรามีชีวิตยืนยาว
is because there is a purpose in this life.
เพราะว่ามีจุดประสงค์ของพระเจ้าอยู่ในโลกใบนี้
All right, so even in the midst of all these dangers,
ถึงแม้มันจะมีอันตรายต่างๆนานามากมายก็ตาม
we can believe
เราก็ยังสามารถเชื่อได้
that there are angels who are ministering to us.
ว่ามีทูตสวรรค์ที่คอยดูแลเราอยู่
If you don't believe in the ministry of angels,
ถ้าคุณไม่เชื่อในเรื่องการปฏิบัติรับใช้ของทูตสวรรค์
remember when Jesus was tempted for 40 days and 40 nights?
จำได้ไหมตอนที่พระเยซูได้ถูกทดลองในช่วงที่40 วัน 40 คืนนั้น
After that, the Bible says angels came and ministered to him.
หลังจากนั้นพระคัมภีร์บอกว่าทูตสวรรค์ก็ได้มาปฏิบัติพระองค์
Angels came in answer to the prayer of Daniel.
เพราะทูตสวรรค์เนี่ยก็มาเพื่อจะเอาคำตอบมาให้ดาเนียล
Angels, appeared to the shepherds and declared the birth of Jesus Christ.
ทูตสวรรค์เองก็ได้ปรากฏต่อผู้เลี้ยงแกะเพื่อที่จะประกาศถึงการบังเกิดของพระเยซูคริสต์
An angel appeared to Mary and declared the plan of God.
และทูตสวรรค์ก็ปรากฏต่อนางมารีเพื่อจะประกาศให้มารีได้รู้ถึงแผนการของพระเจ้า
When the disciples went to the tomb of Jesus Christ,
เวลาที่เหล่าสาวกนั้นได้ไปที่อุโมงค์ฝังศพของพระเยซู
angels declare the resurrection of Christ.
ทูตสวรรค์ก็ได้ประกาศว่าพระเยซูคริสต์นั้นได้ฟื้นขึ้นจากความ ตายแล้ว
See, in the Bible, you see angels are very active, serving and carrying out the plan of God.
ในพระคัมภีร์คุณเองก็ได้เห็นว่าทูตสวรรค์เองทำงานอย่างขยันขันแข็งเลยเพื่อที่จะรับใช้พระเจ้า
So your belief and understanding of angels should come from the Bible.
ความเชื่อของคุณหรือว่าความรู้ของคุณเนี่ย ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของทูตสวรรค์จะต้องมาจากพระคัมภีร์นะ
Now, before I forget, let's read the scripture here,
ก็เดี๋ยวยังไงให้เราอ่านในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ด้วยกันก่อนนะ
right?
ครับ
In Psalms 103, verse 20,
ในสดุดีบทที่103ข้อ 20
it says, "Bless the Lord, you his angels, who excel in strength, who do his word, heeding the voice of his word."
ในข้อนี้บอกว่าข้าแต่ท่านทั้งหลายผู้เป็นทูตสวรรค์ของพระองค์จงถวายสาธุการแด่พระเจ้าท่านผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ผู้กระทำตามพระวจนะของพระองค์และฟังเสียงพระวจนะของพระองค์
Now, first of all, for me, if the Word of God talks about angels, I believe they're real.
ก่อนอื่นนะสำหรับผมเมื่อเห็นว่าถ้อยคำของพระเจ้าได้พูดถึงทูตสวรรค์อยู่เนี่ยผมก็เชื่อว่าทูตสวรรค์มีอยู่จริง
Because I believe the Word of God is truth.
เพราะผมเชื่อว่าถ้อยคำของพระเจ้าเป็นความจริง
I believe in the existence of angels.
ผมจึงเชื่อในเรื่องของการที่บอกว่าทูตสวรรค์นั้นมีอยู่จริง
I believe in the ministry of angels.
ผมเชื่อในเรื่องการปฏิบัติรับใช้ของทูตสวรรค์
All right. Notice he says that his angels excel in strength. They are strong. They are powerful.
และในข้อนี้บอกว่าทูตสวรรค์นั้นน่ะมีฤทธิ์อำนาจมากเพราะทูตสวรรค์เป็นผู้ที่มีพลังมีความเข้มแข็ง
There are angels serving the people of God, you and me.
มีทูตสวรรค์ที่พระเจ้าส่งมาเพื่อจะปฏิบัติรับใช้ทั้งคุณและผม
Because God loves us so much.
เพราะพระเจ้ารักเรา มาก
He has assigned angels to protect us, to help us.
พระเจ้าจึงได้แต่งตั้งทูตสวรรค์มาอยู่กับเราเพื่อจะคอยดูแลเราคอยปกป้อง เรา
And these angels are strong.
แล้วทูตสวรรค์นี้ก็มีความแข็งแรงด้วย
Now there's a part it says here, notice, who do his word.
และในส่วนในข้อนี้บอกว่าผู้กระทำตามพระวจนะของพระองค์
Angels obey the word of God.
ทูตสวรรค์เนี่ยจะต้องเชื่อฟังและทำตามถ้อยคำของพระเจ้านะ
Angels carry out the word of God.
ทูตสวรรค์จะต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามถ้อยคำของพระเจ้า
Angels move according to the word of God.
แล้วทูตสวรรค์เองก็จะทำงานตามถ้อยคำของพระเจ้า
Notice, heeding the voice of his word.
ในส่วนสุดท้ายบอกว่าและฟังเสียงพระวจนะของพระองค์
All right, so there's so many, it's a huge doctrine about angels, right?
จริงๆคำสอนเรื่องของทูตสวรรค์ก็มีรายละเอียดเยอะ
But one thing I want to remind you today is this.
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะย้ำเตือนกับคุณในวันนี้ก็คือ
You see, when you believe the word of God,
เมื่อคุณเชื่อในถ้อยคำของพระเจ้า
the promises of God,
คำสัญญาของพระเจ้า
and when you speak the word of God,
แล้วคุณรู้ไหมว่าเมื่อคุณพูดถ้อยคำของพระเจ้าออกมา
you actually activate the ministry of angels.
จริงๆมันเหมือนกับเป็นการที่คุณกำลังสั่งให้ทูตสวรรค์เนี่ยไปทำตามถ้อยคำของพระเจ้า
That's why we pray the word of God.
เราจึงอธิษฐานตามถ้อยคำของพระเจ้า
We declare the promises of God.
เราจึงประกาศคำสัญญาของพระเจ้าออก มา
When you speak God's word,
เพราะเมื่อคุณพูดถ้อยคำของพระเจ้า
you take advantage of the ministry of angels.
คุณเองก็กำลังใช้ประโยชน์จากการปฏิบัติรับใช้ของทูตสวรรค์ ด้วย
Now, you may not always see them with your eyes,
คุณอาจจะไม่ได้เห็นทูตสวรรค์ด้วยตาของคุณ
but you will always take advantage of their ministry.
แต่คุณรู้ไหมว่าเมื่อคุณพูดถ้อยคำของพระเจ้าเท่ากับคุณกำลัง ใช้ประโยชน์จากการทำงานของทูตสวรรค์ด้วย
You know why?
คุณรู้ไหมทำไม
Because angels heed the voice or the word of the Lord.
เพราะว่า ทูตสวรรค์เนี่ยจะฟังเสียงถ้อยคำของพระเจ้าและทำตามพระวจนะของพระองค์
This is a privilege of every child of God.
ตรงนี้เป็นสิทธิพิเศษสำหรับลูกของพระเจ้าทุกคนนะครับ
Remember, every single day,
อย่าลืมว่าทุกๆวันเนี่ย
there are angels ministering to you.
มีทูตสวรรค์ที่คอยปฏิบัติรับใช้คุณอยู่
Speak the word of God.
พูดถ้อยคำของพระเจ้าออกมา
Speak the promise of God.
พูดถึงคำสัญญาของพระเจ้าออกมา
Speak healing, speak protection.
พูดถึงการปกป้องของพระเจ้าการหายโรคของพระองค์
Speak the provisions of God.
พูดถึงการจัดเตรียมของพระเจ้า
You take advantage of the ministry of angels by speaking the word of God.
แล้วคุณก็จะได้ใช้ประโยชน์จากการปฏิบัติรับใช้ของทูตสวรรค์ด้วยการพูดถ้อยคำของพระเจ้าออกมา
This is an exciting subject.
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าตื่นเต้นมาก
Let's pray together.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we speak protection over our lives
พระบิดาลูกขอประกาศถึงการปกป้องของพระองค์ที่ทำงานอยู่เหนือชีวิตของเรา
as you have promised in your word,
อย่างที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้ในถ้อยค
that no matter what dangers there are in this world,
ำไม่ว่ามันจะมีอันตรายมากขนาดไหนในโลกนี้ก็ตาม
you deliver us.
พระองค์เองคอยช่วยกู้ช่วยเหลือเรา เสมอ
And with long life, you satisfy us.
และพระองค์นั้นจะทำให้เราอิ่มใจด้วยชีวิตที่ยืนยาว
We thank you
เราขอบคุณ พระองค์
for giving us your angels
ที่พระองค์ได้ให้ทูตสวรรค์ของพระองค์กับเรา
to protect us
ที่จะคอยปกป้องเรา
and to help us walk in deliverance.
คอยช่วยเหลือเราที่สามารถดำเนินชีวิตอยู่ในการช่วยกู้ของพระองค์ ได้
We thank you, Father,
เราขอบคุณพระบิดา
for the privileges you have given us.
สำหรับสิทธิพิเศษที่พระองค์ได้ให้กับเรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู
amen.
เอเมน
Well, God bless you. We will see you again next week.
แล้วขอพระเจ้าอวยพรนะครับ อย่าลืมสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่